4วันเกิดรักแรงดวงรักแรงเปิด บอกได้เลยว่าโชคชะตาความรักของท่านกำลังจะเปิดแล้ว ดวงรักเปิดแล้ว เทพหนุนดวงรัก4วันเกิดดูซิว่า มีวันเกิดของท่านหรือไม่ คนเกิดวันแรกคนเกิดวันจันทร์ ชะตาความรักตกตำแหน่งได้แฟนหล่อได้แฟนสวย ทำอะไรก็รุ่งโรจน์ประสมเร็จ คนอื่นก็อยากจะได้เหมือนท่าน แต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลมันสร้างมา ท่านจึงเบื่อหน่ายกับการที่ท่านได้พบกับใครบางคน ใครบางคนเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทางด้านเรื่องความรัก ท่านพยายามมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับปัญหาต่างๆแต่มันไม่ง่ายเลยกับเรื่องความรัก รักในครั้งนี้ท่านต้องยืนหยัด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ มีแฟนเหมือนไม่มีแฟน ทำอะไรก็ต้องระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรัก ไม่ว่าจะพูดคุยกับใคร ก็ผิดไปหมด ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ผิดไปหมด จะแต่งตัว เกิดคุณต้องการเราสวยไม่ใช่เหรอ ครับคุณต้องการเราสวยคุณก็ให้เราแต่งตัวสิแต่ไม่ยอมเด็ดขาด ดวงชะตาความรักของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักหัวใจพองโตคนคนนั้นหึงหวงเป็นอย่างมากที่สุด การประดิษฐ์ประดอยการเริ่มต้นแข่งเรื่องความรัก เริ่มรักเริ่มเอ็นดู เริ่มชอบเป็นพิเศษ อยากจะอยู่ด้วยตลอดเวลา เราขาดเธอไม่ได้แล้ว แต่ว่าคู่ครองของท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเป็นคนเอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ดวงชะตาของความรักของคุณตกตำแหน่งรุ่งโรจน์ประสำเร็จ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังเข้ามาทำให้ความรักของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้บ่งบอกถึงโชคชะตาว่าท่านจะได้พบกับใครบางคน แฟนหล่อแฟนสวยเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันพุธรักของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย มีใครบางคนแอบตกหลุมรักคุณอยู่ เทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำดวงชะตาโชคชะตาอำนาจ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ คนคนนั้นจะคอยปกปักคุ้มครองรักษาคอยหนุนนำค้ำชูโชคชะตา ทำให้ความรักของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงาน ทำอะไรก็จะประสบเร็จราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีข่าววิวาเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน การจัดแจงการประหัตประหารการบอกรักกับใครบางคนเป็นเรื่องที่หนักมากในช่วงชะตาในช่วงนี้ ช่วงชะตาช่วงนี้คนคนนั้นนะครับจะเหมือนโดนบีบบังคับหรือว่าท่านจะได้เจอคนที่มีตำหนิอย่างเช่นมีลูกมาแล้ว นะครับ เป็นม่ายในลักษณะนี้เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้น ท่านอาจจะต้องระแวดระวัง เพราะว่าความรักของคุณตกตำแหน่งสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ว่าต้องระวังทางด้านเรื่อง มือที่3เข้ามาข้องเกี่ยว มือที่3จะเข้ามาข้องเกี่ยวต้องระแวดระวังจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดเกี่ยวกับเรื่องความรัก ใครบางคนจะขอคุณเป็นแฟนถ้าคุณยังโสดอยู่ การเอาจริงเอาจังเกิดขึ้นในโชคชะตาเป็นเรื่องที่ถูกแล้ว คุณควรที่จะต้องพิจารณาว่าบุคคลคนนี้จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตหรือไม่ ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ตกตำแหน่งความรัก Lover นะครับเจอคนที่ใช่ ทำอะไรก็จะราบรื่นประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดในโชคชะตา ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นและท่านก็ควรต้องรีบแก้ไขในโชคชะตา คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายเกี่ยวเรื่องความรักไปไหนใครก็รักไปไหนใครก็หลงมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดู จิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาตกตำแหน่งมีใครแอบมาหลงชอบ หลงไหลในมนต์เสน่ห์ทางด้านเรื่องความรัก เจรจาต่อรองพาทีเจอแต่เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตา แต่ตกตำแหน่งในโชคชะตาของท่านระวังคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านควรจะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องลางเหตุ นะครับรถไฟชนกัน เรื่องราวต่างๆจัดแจงเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างแอบมาตกหลุมรักคุณ ครับเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะจิตใจเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของคุณกล้าหาญกล้าเป็นไปได้ด้วยดีกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะพัฒนากล้าที่จะก้าวกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกถึงโชคชะตาในการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องความรักใครบางคนแอบชอบคุณอยู่แอบตกหลุมรักนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นก็แอบชอบก็ได้ ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องความรักหรือเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องเนื้อคู่ คู่ของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนไปลักษณะท่าทางเขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนกับวันแรกที่เขาแอบชอบเรา มาพูดคุยมาเจรจามาต่อรองนะครับเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปแต่ว่าตัวท่าน ใช่เล่ห์เพกลทุระชุบายนะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผู้คนประเดประดังเข้ามาหลงไหลหลงรักในโชคชะตาของท่านนะครับท่านอาจจะรู้สึกว่าฉันจะต้องขอเลือกก่อน นะครับช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เลือกมีเกณฑ์ให้จัดแจงเกี่ยวกับเรื่องความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นทันทีทันใด นะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องนั่งคุณคิดไตร่ตรองเกี่ยวกับเรื่องความรัก คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันเสาร์ ดวงชะตาความรักตื่นเต้นเร้าใจทำอะไรก็ตื่นเต้นไปหมด ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจอคู่แท้ เจอรักแท้เกิดขึ้นในโชคชะตา ไปไหนก็มีแต่คนหล่อคนหน้าตาดีมารักคนสวยจิตใจแช่มชื่น ดวงชะตาต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็หมายความว่า โชคชะตาของท่านไม่ควรที่จะมีใครบางคนตามติดก็อย่างเช่นเพื่อนฝูงนะครับผมอาจจะมีปัญหาทางด้านเรื่องความรักท่านอาจจะต้องยืนหยัดโดยที่ไม่ต้องขอร้องให้ใครเข้ามาช่วยเหลือ ความรักของคุณสำคัญเป็นอย่างมากต้องคอยระแวดระวัง และการที่ท่านจะเข้าธรรมะเป็นเรื่องที่ดี เกี่ยวกับเรื่องความรักคู่ครองท่านจะได้ดึงดูดคู่ครองที่มีศีลธรรมเข้ามา จิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถ้าท่านอยากเจอคู่ครองแบบไหนท่านก็ทำตัวแบบนั้นโชคชะตาของท่านเป็นดังเช่นนั้น ดวงชะตาตกตำแหน่งแสงสว่างบังเกิด อำนาจบารมีวาสนาคู่รักของคุณกำลังรักแรง คนนั้นกำลังแอบตกหลุมรัก คิดถึงละเมอเพ้อฝันหารัก จินตนาการภาพกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ดวงชะตาของท่านนะครับมีความสุข สุขสันต์หรรษาแช่มชื่นราบรื่น นะครับการบรรเลงเพลงต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้ท่านมีความสุขในชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นก็ต้องระแวดระวังนะครับมือที่3เข้ามาด้วย เพราะว่าการยืนหยัดตกตำแหน่งตัวท่าน นะครับ ย้ำก่อนว่าคลิปนี้คล้ายกับคลิปดูดวงส่วนตัวนะครับเป็นการเสี่ยงทายอย่างหนึ่ง โชคชะตาตกตำแหน่งความรักที่ยอดเยี่ยม ไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนหลงใหลก็คนมันหน้าตาดีให้มันทำยังไงได้ มีจิตใจแช่มชื่นนะครับบางครั้งบางคราวอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้หน้าตาดีนะ แต่ว่าเขาก็ยังมาแอบตกหลุมรักคุณ ด้วยบุญกุศลวาสนาเขาเรียกว่าได้มาแม่ให้มาพ่อให้มา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาระวังคนกลั่นแกล้ง ให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านตกคุ้มรักสบายแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องความรัก ขอให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก ไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนหลง ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ให้สุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน สิ่งดีๆเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี การเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความมั่นคงจะบังเกิดขึ้นกับความรักของท่าน ท่านจะได้พบแสงสว่างได้ค้นพบค้นเจอกับใครบางคน ได้ปักธงพบกับรักครั้งยิ่งใหญ่ การจัดแจงครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้จะหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านมีความสุขสมหวัง ได้ข่าวดีตกถังข้าวสาร ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ